ในโลกที่เต็มไปด้วยความเปลี่ยนแปลง ไม่มีสิ่งใดคงอยู่ตลอดไป ทั้งสุข ทุกข์ คนรัก หรือแม้แต่ตัวเราเอง ธรรมะสอนให้เห็นความจริงข้อนี้เพื่อให้เราไม่ยึดติดกับสิ่งที่ไม่จีรัง การไม่ยึดติดไม่ใช่การไร้หัวใจ แต่คือการมีหัวใจที่เข้าใจ เข้าใจว่าความสุขไม่ใช่สิ่งที่ต้องไล่ตาม แต่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อใจสงบ ความทุกข์ไม่ใช่ศัตรู แต่คือครูที่มาสอนให้เรารู้จักตัวเอง คนที่จากไปไม่ได้หายไปจากใจ แต่เปลี่ยนบทบาทในชีวิตเรา เมื่อใจไม่ยึดติด เราจะมีพื้นที่ให้ความสงบเข้ามาเหมือนบ้านที่ว่างเปล่า จึงมีแสงสว่างส่องเข้ามาได้ ธรรมะจึงไม่ใช่แค่คำสอน แต่คือแผนที่ของใจ ให้เรารู้ว่าจะเดินอย่างไรในโลกที่ไม่แน่นอน โดยไม่หลงทาง